อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้า แถวประตูหนึ่งครับใครตายจะได้เติมฝั่งเราง่ายๆนะมามาเล่นฝั่งนี้ครับมาเล่นฝั่งนี้ เล่นวาร์ปหนึ่งฮะ กลับมากลับมาครับบอสจะเกิดแล้วนาทีครึ่งครับมามามา นี่ครับทางนี้
เอา อ๋อ เขามาทางพอร์ทัลสอง
เออเล่นโซนเล่นโซนเราจะได้ตายเติมง่ายถอยไหม มาครับดึงมาฆ่าแทงคอยดึงเข้ามาก็ได้ ไม่ทับนะไม่ทับนะครับ ดึงมาเล่นครับดึงมาเล่น ตัวยิงไกลได้เล่นง่ายนะ ดูเพื่อนข้างหลังเลยนะ สี่สิบวินะถอยมาเตรียมตีบอสครับ ดึงมาดึงมาสวยครับ ไม่ลึกไม่ลึกใครเข้ามาฆ่าให้หมด
พี่จันโมโรโถมนั่นเชื่อให้
เบียดมาเบียดมาขวา
วิ่งแล้วลิงแล้ว
ใครตายเกิดประตูหนึ่งนะ พอครับพอครับสิบวิบอสเกิดครับสิบวิบอสเกิด ดี พี เอส เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเก็บ skill หน่อยนะ ดี พี เอส เก็บ skill หน่อยเดี๋ยว wave แรกเรากดยาแดงใส่บอสเลยนะ มามาถอยมาครับถอยมาถอยมา เกิดเกิดเกิด tank aggro หันหน้าไปทางฝั่งกิวนู้นฮะที่เหลือมาเล่นฝั่งผมมาเล่นข้างนี้ ใครตายเกิดประตูหนึ่งนะ เอ่อ ดี พี เอส ใกล้เก็บ skill แล้วครับการตัวล้วงค้ำไว้ ไกลยิงไปครับ ดูเพื่อนด้วยนะใครมาเล่นในโซนตัวยิงไกลเราฆ่านะครับ เออแทงดูเพื่อนดีพีเอส
เอายัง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 มียัง
เลือดลดลิงก์ได้เลยนะถ้ายังไม่ลดยังไม่ต้องลิงก์นะครับโฟกัส
มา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 
ดีพี เอสเป็นหลักนะ
มาแฟดเว็บหนึ่งสองสามอ่ะปล่อยแล้วโอ้ยเฮียเอ้ยโดนดึงโดนดึงว่ะโดนดึงว่ะเออโอ้ อ๋อเดี๋ยวมาลงมาลงมาลงลง
สวยครับสวยครับตีป่วนสวยครับ
ออกแล้วออกแล้วหมดแล้วหมดก๊อกแล้ว
ฝั่งขวาระวังนะเดินมาทางนี้เดินมาทางผมในทางประตูหนึ่งเนี่ยครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันเล่นง่ายๆนะ
บล็อกด้วยบล็อกด้วยบล็อกด้วย
ใครตายประตูหนึ่งนะครับอย่าลืมใส่กระสุนนะ สวยครับสวย ตีบอสครับตีบอสตีบอส
เออเอาดิต่อยกูทำไมเฮ้ย มันอยู่ไหนเนี่ยเอาเอาเอาเนี่ยมันอยู่ไหนเนี่ย
มามาเขาจะมาล้วงดี
หน้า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 เขาหน้าเขาหน้าเขา
พี เอส เรากลับมาครับกลับมากลับมาด่วนๆเลย
เนี่ยได้เห็น
วนวนขวาไปดี
ไม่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 
พี เอส วนขวาไป
ที่มันวิ่งไปน่ะที่มันวิ่งไปป่ะ
มันจะกลืนหลัง วนขวาไป
เอาเลยเอาเลยเอาเลยตัดเลยตัดเลยตัดเลย
เตรียมรับครับเตรียมรับ
ตัดเลยตัดเลยตัดเลย
เล่นตรงนี้เลยเล่นตรงนี้เลย เราอย่าเสียจุดหนึ่งนะใครตายเกิดจุดหนึ่งนะ
โอ้ยโดนดึงอีกแล้วเว้ย
ดูหลังด้วยดูหลังด้วยมีคนเข้าหลังเรานะ ดี พี เอส เข้า ดี พี เอส เรา มีโกบตรงขวา
ไอ้ ติวติวโกบอส
กลับมาครับกลับมากลับมากลับมาดู
อ่า
บี พี เอส ดี พี เอส โดนล้วงครับ มามาช่วย ดี พี เอส หน่อยครับข้างหลัง
เอาดิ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  ปล่อยแล้ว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 ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยลงไปเว้ย
ไปตายเติมวาร์ปหนึ่งเลยนะใครตายเติมวาร์ปหนึ่งนะครับ ฆ่าตัวในโซน ดี พี เอส หน่อยฆ่าตัวในโซน ดี พี เอส หน่อยแทงก็ตีนะครับ
ไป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 โอ้ยตรงบอสตรงบอสรับตรงบอสต่อ
มาได้ป่ะวาร์ปหนึ่งมันแคมป์แคมป์วาร์ปหนึ่งหรอปะมันติด penalty เดินมาได้ปะ
มันแคมป์แล้วพี่
ไอ้มันมันมี penalty ไหม
ไม่แน่ใจยังไม่ตายเลย
หมายถึงว่า ต้องไปรับไหม
ให้เขา
แต่
ให้เขาลงวาร์ปสามก็ได้มันใกล้ๆป่ะ
ไม่ไม่ไม่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
แต่ เราเคลียร์หมดแล้วพี่เราเคลียร์หมดแล้วเราเคลียร์หมดแล้ว
โอเคโอเคโอเค ไอ้เปิดไมค์พูดได้ทุกคนเลยนะครับ ใครใครพูดได้เลยนะ ช่วยช่วยกันครับ
ขอดีพีมาตีบอสเพิ่มหน่อยครับเดี๋ยวไม่จบบอส
เออเออ บอสบอสมาตีช่วยตีบอสหน่อยครับ
เฮ้ย ลอกมาเนี่ยไอ้ดาบเซเว่นเนี่ย ใจเย็นครับ
ในนี้มัน mark ไม่ได้ใช่ปะเนี่ย
มันเป็นเนินมันเป็นเนินมันแฝดไม่โดน
มาร์คพินน่ะเหรอ
ใช่
มาร์คได้ เออ
แน็กวาง mark mark วงกลมนี้เป็นสี่หนึ่งสองสามสี่ไว้ที่ไหนนะ
โอเคมาร์คได้
วัดบ้าวัดสวย
ไอ้ขวามาแล้วนะข้างหลังเราเนี่ย
อย่าบอกนะตายหมด
รับรับรับฝั่งฝั่งเลขห้านะฝั่งเลขห้าละรอรับครับ ดี พี เอส วนถอยหลังไป ยืนยืนรอรับเลย
สุดอะหลังสุดอะหลังสุดเลยหลังสุดเลย โอ้ยโลหมด แต่เต็มคนเดียวก็ได้วะเฮ้ย เกือบตาย เกือบหลับแต่
ดี พี เอส ไปเล่น mark สองครับ ดี พี เอส ไปเล่น mark สองที่เหลือ
โดนดึงโดนดึง
ดี พี เอส มายืนสี่ครับ ดี พี เอส มายืนสี่แรงไกลมายืนสี่เหลือคุ้มกันแรงเลขสี่ไว้ครับ ดูเลขหนึ่งเลยนะเลขหนึ่งเลขหนึ่งเล่นหน่อยเลขหนึ่งภูมิโกะ
ปั๊มปั๊ม
ทำเลขทำเลขสี่ไว้
อ่าอ่าได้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 
เขาตีเข้ามาจากสามสองตี ตีหนึ่งตีหนึ่งตีหนึ่ง
ดู ดี พี เอส เดี๋ยวให้ ดี พี เอส ตายนะครับ
อ๋อแฟน
ฮาบิกฮาบีมันมาล้วงเอาหน่อย เหมือนจะเป็นเทิร์ดบอมนะตอนนี้
ชวนชวนตีหน่อย
ไฟติ้งมันแท็กแท็กตี้ในกิวได้เลยนะ สวยครับสวยครับยึดไว้ยึดไว้ ใครตายเกิดวาร์ปหนึ่งนะใครตายเกิดวาร์ปหนึ่งนะครับ สิบสามนาทีนะบอสกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนี่
แปดสิบ
เจ็ดสิบถอยมาถอยมาถอยมา
ต้องตีไหนวะ
ถอยมาถอยมาถอยมา เล่นหน้าวาร์ปหนึ่ง เคลียร์คนที่บอสหน่อยครับมาเคลียร์คนที่บอสหน่อยถอยกลับมาหน่อย ตีเล่นแยกเล่นได้เลยนะครับ
ทำไมคลิกตีบอสไม่ได้วะ บอสบั๊กเหรอ
เออบอส มันบอสติดโคนใส่เว้ย ปวด
ตีได้กูตีได้ปกตินะ
ตีไม่ได้เลย
ผมกด skill ใส่บอสยังไม่ได้เลย
มุดแล้วมุดแล้ว
บอสมุดแล้ว
ถอยมาถอยมาถอยมา ดี บี เอส ยืนเลขสามครับ ดี บี เอส ไกลยืนเลขสามนะจะได้ไม่โดนล้วงนะเพื่อนเพื่อนดูด้วยนะ คนเข้าหลังนะเลขสาม เอ่อมาช่วยเคลียร์เลขสามหน่อยครับด้านหลัง เบสยืนเลขสามไว้ยืนแบบยืนทับเลขสามเลยยิง ต้องดูดูดีเบสด้วยนะ สวยครับสวยครับสามไล่ได้แล้ว มามาครับมามาเล่นมาเล่นตรงไอ้ตรงข้างๆบอสหน่อย
แบบนี้พร้อมแบบนี้พร้อม เอามา
คือเกมมายิงบอสหน่อยเกม พี วี เลย
โอ้ยโดนสโลวิ่งไม่ทันเลยดูดิวิ่งอย่างช้าเลย
อ่าดับ
ดี พี เอส ใกล้มายืนตรงผมยิงเลยครับเดี๋ยวเพื่อนจะได้คุมกันง่ายๆนะ มายืนที่เดียวกันจะได้เล่นง่าย
เอาไอ้เย็บก่อนเลยไหมเนี่ยหัวกะโหลกว่ะหัวกะโหลกหัวกะโหลกไป เกิดเป็นผ้า จะได้จะได้ได้จะได้แล้ว เดี๋ยวหาไม้อีกคนหนึ่ง
ๆเคลียร์เคลียร์หน่อยครับมาสามมีคนมา เลขเจ็ดระวังเข้านะดีเบต ยิงไป เอ่อมาช่วยเคลียร์ไอตัวด้านเลขสามเลขสี่นี่หน่อยครับข้างหลัง สวยครับสวยครับ
ไอ้เหี้ยยิงมอสคนตายไอ้สัส
เหลือสิบนาทีแล้วไม่ต้องค้ำนะไม่ต้องค้ำไม่ต้องค้ำถอยกลับมาให้มันตีบอสให้มันตีบอสถอยกลับมา ถอยกลับมาเลย ให้มันให้มันตีบอสเรามาเล่นโซนนี้ใครเข้ามาค่อยข้างให้มันตีบอสด้วย ถอยมาหน่อยถอยมาหน่อย ให้มันเล่นให้มันเล่น
ไปแล้วว่ะ
โอเคเล่นตรงนั้นแหละครับเล่นตรงนั้นสวยสวยเล่นตรงนั้น มันด้านหลังมันได้ยิงบอสบ้างคิวนู้น เหมือนมันจะไม่เอาบอสเลยว่ะ ขวาโดนนะ
มันกะว่าไม่ให้เราจบบอสนะจะได้ไม่ได้เอาลูเซน
อืม รับรับเลขเก้าหน่อยครับ ใครตายเติมเลขหนึ่งนะหนึ่งตลอด
ขวาเหลือขวา
ลิงหน้าปองลุยเลยเพื่อน
เดียวกันไป
เดี๋ยว
เกินอยู่กลาง
เยอะจัด
ถอยมาเลยดิ
มันเกิดหลังเรานะระวังด้วยนะ แน็กว่าตายไหมสิบนาที
อืมถ้าเราไม่ได้ตีบอสอย่างเงี้ยน่าจะยากอยู่
ตายแม่งเลยไหมไม่ต้องเอาแล้ว พูด
ดูดูรางวัลกันประมาณ สี่พัน ลูเซนกับกับ สามแสนโซเลียน
คือพี่ปล่อยให้มันตีแล้วมันก็ยังมาเล่นเหรอเราอะ เปอร์เซ็นต์มันไม่เพิ่มเลย เอาไงดี
มันก็ตีอยู่นั่นน่ะมัน สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วน่ะ
เออปล่อยแกล้งยอมมาดิ
ได้
ปล่อยไหมเฮ้ยแพ้ว่ะปล่อยไป ถอยมาถอยมามันเริ่มตีบอลละถอยมาเออเออถอยมาให้มันตีให้มันตี ฆ่าตัวที่เข้ามาล้วง สวยครับสวยปล่อยไปปล่อยตายมันก็ได้ เดี๋ยวค่อยเล่นใหม่
งั้นเปลี่ยนเป็น พี วี อี ตีบอสไปหมดเลย
ได้ไม่ได้ มันคิดว่าเราไม่สู้แล้วถอยแล้วมันเริ่มยิงบอสแล้ว ปล่อยมัน ใครเข้ามาในในโซนเราฆ่านะแทงก็ฆ่านะครับ เออดึงมาฆ่าดึงมาฆ่าสวยครับ มีมีตัวล้วงเอาหน่อยเอาหน่อย มีสามีสา สวยครับ หน้าบอสนะครับไม่ต้องไล่ไม่ต้องไล่ปล่อยมันตี
ตายอยู่นะบอสอะ เอาหน่อย
เออเคิร์ดบอมนะเห็นไหมตัวที่ชื่อเฮดนะครับ หายตัวเข้ามาแล้วนะ
เอาเยอะ
ฮิบิกิ
เออฮิบิกิอ่ะฮิบิกิอ่ะหายตัวเข้ามาแล้วไปไหนแล้ว
ตายไปแล้ว
ตายไป เคิร์ดบอมเคิร์ดบอม อายุมันได้ตี ด้านหลังสองตัวนะให้บิกิหายตัวเข้ามาแล้วนะหน้าไม้นะ มันไม่ใช่เคยบอมตัวหน้าไม้นะ หน่อยเอาหน่อยฆ่าก่อนฆ่าก่อน
ดึงแล้วดึงแล้ว
เออสวย
แตกเลยว่ะ
สองรอบติดอ่ะ เอายากเอายาก
ฮิบิกิ
ถอยไม่อีกครับถอยไม่อีกบอสมันล่นขึ้นมาแล้วถอยขึ้นมาถอยขึ้นมาให้มันตีด้วยถอยขึ้นมา
กลางนะตัวกลางนะ โอ้ยโดน โอ้ยโดนบอสโดนบอสคอนเว้ย
ผมดูให้ตัวลง
หกนาที
เราต้องใส่บอสด้วยมันยังไม่ทัน
อืมตีบอสครับตีบอสเลย มาช่วยบอสหลอกหน่อย บิกินะเกิดบอม สวยครับ
ตายแล้วตาย
เออถอยออกมาห่างเนินหน่อยนะมันขึ้นไปยิงไฮกราวนะถอยออกมามาเล่นทางผมนี่ อย่าอย่าไปเล่นใต้เนินครับมีตัวยิงฟรีอยู่นะ เอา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 ตัวล้วงก่อนเอาตัวล้วงก่อน สวยครับ
มาดิมาดิมาดิ ปล่อยแล้วได้เกียร์ตัวเดียวเว้ย
ที่ว่าหลอกโดน
อีบิกิเข้าหลัง
เอาก่อนนะเอาก่อน
หายตัวแล้วหายตัวแล้วหายตัวแล้ว
ดึงแล้วดึงแล้ว
แก้ว
พอพอพอบอสบอส ถอยกลับมาถอยกลับมาบอส สี่นาที
เอาเอาเอา
ถอยถอยมาเลย ทิ้งมาถอยมาเลยถอยมาเลยให้เขาเล่นเลยถอยมาเลย ไปไหมวะ ดูเพื่อนด้วยนะดูเพื่อนด้วยนะอย่าให้เขาลงดีบีเอ็นนะดีบีเอ็นยิงบอส
ผมว่าจะชิวเชียนอยู่
ระวังนะระวัง ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อยในในโซน ดี พี เอส หนานะครับ เคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อยเพื่อนเราหาเยอะนะ มาเคลียร์มาเคลียร์ปล่อยบอสไปมาเคลียร์มาเคลียร์
ขอบคุณแบงค์ว่ะต้องขอบคุณแบงค์ต้องขอบคุณแบงค์มาเลยว่ะ
สวยครับตีดันโก
นี่เอาเอาเอาหัวกะโหลกก็เอาวะมา
บอสเหลือกี่เปอร์ครับ
สิบสองครับ
ทันไหมนะ
เอาเลยเอาดิ เริ่มลุมตี
เดี๋ยว บอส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 
ผม damage ลงบอส
เริ่มลุมตีเริ่มลุมตีเลย
แต่แต่ทันอยู่แล้วแหละเหลือสองนาที
โอเคครับ เออด้านหลังหายเยอะนะไม่มีใครมีมาช่วยช่วยกันดีเบสหน่อย มันมามาฟรีหลังเรานะเลขเจ็ดครับเลขเจ็ด ใครตายเกิดวามหนึ่งนะใครตายเกิดวามหนึ่งนะครับ
มากลับมาหน่อยกลับมาหน่อยโดน ไอ้เหี้ยหมอจะตายไหม
มันพยายามมาทับเราไม่ให้เราบอสนะ
อืม
อืม
ปล่อยไป แกล้งแพ้มันมันจะได้ตีบอส ไปใครว่างก็เข้าไปช่วยช่วยมันตีตีนัวเลยฮะเฟียตายเลยไป
ผมวิ่งเข้าเลย
ตายอยู่ อืม เดโวเลยครับเดโวเดโวยืนวางวงเลยครับรีวงยืนได้เลย ทางฟ้ายืนได้เลยเล่นเลยบอสอย่างเดียว สวย
ตายแล้ว
ทายหมดฮะ
ทีนี้เราก็ทึบคนได้แบบสบายใจแล้ว
เต็มที่
เกมจะเดินหนีผมเนี่ยผมจะลิงก์
นั่นเหรอ
เลยเลยครับฟรีสไตล์ครับ ฟรีสไตล์ ทายหมด ติ้งกับตี้พอครับเดินยังไงก็ได้ ลุย
แตกเลยระเบิด
มันออกเลยวะมันออกมาเลยวะ
สวยงามครับ เนี่ยเราต้องทำอะไรอีกปะแล้วคืออันนี้คือเราได้ของแล้วปะ
ไม่มีจบแล้วจบแล้วตายแล้ว
ไปไปแยกย้ายเขา